ใส่แผ่นรองหน้า ใช้กรอบนอกตัวเดิม ลายจีนยอดนิยม เดี๋ยวมาชม การอัดด้วยเครื่องช่วยอัดของบล็อก 3R ใส่ส่วนผสมเลยค่ะ เดี๋ยวมันเน้นตรงมุมให้สูงหน่อยก็ได้นะ มันจะได้รับแรงอัดเยอะกว่าที่อื่น
แม่ตอนแรกอะลองอัดมุมก็ได้นะตรงมุมให้มุมก็ให้ตรงมุม นี่ขนาดไม่ได้ยุ่งกับ
ยังไม่ได้กระแทก
ไม่ยุ่งเลยนะก็ยังโอเคเลย
ใช่ ใช่ใส่ตรงมุมเยอะนะโอเค อันนี้เราก็จะ
เดี๋ยวกระแทกลงมาที่เขาทำกัน
กระแทกแต่ไม่ต้องกระแทกไม่ต้องกระแทกหรอก เสียเวลานะไม่ต้องกระแทกหรอก
เอ้ยแค่นี้ นี่มาใส่นี่
ต้องกดจึ๊กจึ๊กสองทีอะ
ลมอ่อนไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลมอ่อนไปเหรอ
ถ้ากระแทกนี่มันก็แน่น
ใช่
<laughs>
โอเค แล้วก็
ใส่ให้เต็มเลย
ใส่ รอบสอง
เหนือการออกแบบไปไหน
เจ้านายเราเก่งเจ้านายเราก็เก่ง
ไปอีกไปอีก
มันก็มี กดลง
ไม่ได้ โอ้มาใช้เครื่องเป็นเซียนนะ
เราแก้ใช่เราแก้ปัญหาเรื่อง
เร็วกว่านี้เยอะ
การอัดแล้วมันไม่แน่นทั่วก้อน โดยการใส่สปริงที่ตัวกด
คน ทำงานมันจะมีลูกเล่นไง
อันนี้เราเพิ่งทดลองกัน
อันนี้เข้ามือเขาอ่ะ พอเข้ามือเขาก็รู้เลยทีนี้
ใช่ ก็จะมีคนถอดคนปลดเนาะ
เออ
มันใช้สองมันใช้ตัวเมียเหรอ ฮะอันนั้นคือตัวผู้
ตัวผู้
ตัวผู้อันเดียวก็ได้แต่ตัวเมียสักสองอันก็ได้ระหว่างที่คนนี้เอาไปปลดก็
ใช่ ใช่
ใส่พิมพ์อีกก้อนหนึ่ง
ใช่เดินพิมพ์ได้เลย
เดินพิมพ์เอา วางแม่เหล็ก
เออวีโอนี่ไป ให้เขาดูก่อนเป็นไงบ้าง
มีร่องข้างตามแบบฉบับของเราเลย หน้าเนียน
ว่างเอากล่องไม่ไปนั่น มันเป็นยังรู้สึกว่าเป็นระเบิดว่ะ
อาจจะนอนคืนน้อย
เอาเกียร์ไปนั่นเลยเกียร์เป็น
เสียเป็น